ไปรอไปโทษกสทชโทษนั้นไม่โทษไม่ได้มันเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ขาด vision หรือวิสัยทัศน์นะครับกรมประชาสัมพันธ์ก็มีก็ใช้ให้เป็นวิทยุประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์เยอะแยะวิทยุชุมชนทั่วประเทศขึ้นตรงกับกรมประชาสัมพันธ์หมด เขาไม่ใช้เห็นไหมตอนนี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็กลับมาใช้อย่างที่ผมว่า สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นภาวะผู้นำนะที่เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องตึกถล่มอีกการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ก็ไม่ต่างอะไรจากลิงแก้แห
โอเคเท้ากระดิกเห็นแล้วพี่ผมเห็นเท้าพี่แล้ว โอเคอดทนแป๊บหนึ่งพี่ อ่ะโอเค
จากจากครูลึกไหมฮะ
อ่าขอไฟเข้ามาอีกหลอดหนึ่ง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ลึกไหมจากตรงนั้นลึกไหม
ครับจากตรงที่ผมไปเนี่ยประมาณสองเมตรครับเห็นขา
สองเมตรเลยเหรอ
สองเมตรครับ ความหน้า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  โอเคโอเคจบพอพออันนี้ทราบ โอเค นะครับ นะอันนี้คือจะต้องตัดนะครับส่วนที่ต้องตัด โอเคอันนั้นคือขาเขา นะส่วนนั้นคือขาเขาอยู่ โอเค ทีม ทีมเคลียร์ปูนบนศีรษะที่จะร่วงทีม
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ พื้นที่มันแคบ ฮะ แต่ข้างล่างผมว่าน่าจะมีช่องลมอ่าใช่ เพราะแกยังพูดได้อะไรได้แสดงว่ามีมีช่องหายใจ
ไปไกล
อ่า
เสียงไปถึงนู่น
ครับ
ตอน
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆไว้ก็ได้นะ
จ้ะ
ผมจะได้บันทึก
พวกเราทำงานนะ
มันมุดเข้าไปอยู่ข้างในเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้มาตั้งนานแล้ว
เมื่อกี้รัฐมนตรีมา
นายกเหรอ
ในรัฐไม่ใช่รัฐมนตรี
เมื่อกี้นายกอยู่ก็มา
พี่หนูพี่หนูพี่หนู
หัวน่าจะทิ่มอยู่ ใช่ครับ ใช่แป๊บนึง พี่อย่าเพิ่งขยับพี่อย่าเพิ่งขยับพี่ อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆพี่
ตัดไหมตัดตัดตัดออก
ไม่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 ต้องละ
ไม่เอาเลยนะ
โกยอย่างเดียวคุยอย่างเดียว ยังยังยัง
ยังแป๊บนึงแป๊บนึง
หมู
ข้างในยังไม่ต้องเอาเอาอะไรเข้า
หมูฟังหมู
ข้างในยังไม่ต้องอะไรเข้า
บอกพี่ใหญ่บอกว่าอย่าให้ใครเข้ามาพอแล้ว
ยัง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 เจอแล้วครับ หยุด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 
ไม่ต้องเข้ามา
เจอแล้วครับ
เดี๋ยวจะเอาอะไรจะบอกข้างนอกรอ
ข้างนอกรอก่อนครับ ใช่ใช่
โอเค
เอาเลยครับ
มามามา
คัตเตอร์ตัดคัตเตอร์มา
ตอนนี้เห็นก้นเห็นสะโพกเห็นเอวแล้วนะแต่หัว ลำตัว ด้านบนศีรษะยังจมอยู่ในที่ดินนะยังจมอยู่ใน
โอเคครับ มันใกล้ เจ้า ที่ตรงนี้นะปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยครับได้ไหมไม่เยอะใช่ไหม
โอเค โอเค เดี๋ยว
ไม่ไม่ตัดนะ
เดี๋ยวพอพอพอ
ตัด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 
ตัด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  ตัดโอเค
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยปล่อย
ไม่
ตัดตัดตัดระวังกระดิดระวังดิด
เอา
เอ้ระวังระวังหินนะ
ไม่ดี
ในเรื่องของ location เอ่อก็เลยคิดว่าจะเป็นบางคนที่ได้บางคนไม่ได้นะคะแต่ว่าอาจจะในห้องเมื่อกี้ได้หมด อ๋อไม่ได้จ้ะต้อง Android เท่านั้น ค่ะ อ่า อ๋อ Android ก็ไม่ได้เหรอคะคนนี้ แต่ในห้องในห้อง Android ได้หมด อาจจะความระยะทางในความไกลเมื่อกี้เมื่อกี้คือมีการทดสอบนะคะทดสอบระบบ โอเค ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็มีการได้ประชุมกันนะคะก็มีทั้ง รองนายกมหาดไทยรองนายก ดี อี นะคะแล้วกสทช โอเปอเรเตอร์นะคะแล้วก็มีทั้ง เอ ไอ เอส ทั้ง True นะคะแล้วก็ท่านปลัดแล้วก็ เอ็น ที นะคะมารวมกันแล้วก็คิดว่ามาถอดบทเรียนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและเราสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้างนะคะอันนี้คือสิ่งที่ได้ข้อสรุปมาก่อนเพราะว่า cell broadcast ที่จะมาเนี่ยจะมาช่วงประมาณเดือนกรกฎานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างนี้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีกจะทำอย่างไรแล้วเมื่อกี้ก็มีการได้พูดคุยว่าสมมตินะคะเหตุการณ์สมมติเท่านั้นนะคะมีแผ่นดินไหวอีกล่ะอีกรอบนึงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เรียง flow งานกันทั้งหมดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ข้อสรุปว่าก่อนตั้งแต่วันนี้จน ก่อนวันที่ cell broadcast จะมาซึ่งเดือนกรกฎาเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างก็แบ่งเป็นสองช่วงเวลาเพื่อที่จะ work ใน flow งานให้ชัดเจนนะคะเรื่องแรกเลยที่จะทำนะคะเราก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงระบบ เอส โอ พี นะคะส่งข้อความได้เลยจากที่รับข้อมูลจากกรมอุตุนะคะโดยที่ปภนะคะไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ในเรื่องของข้อความอีกเราก็จะมีการวาง pattern ของข้อความไว้เลยเช่นไหวเกิดขึ้นทำอย่างไรแล้วก็ส่งข้อความได้เลยซึ่งตอนนี้ค่ะประเด็นปัญหามันมีอยู่ว่าตอนที่ cell broadcast จะไม่ได้เนี่ย เอ่อมันมีในเรื่องของการส่ง message ที่เห็นว่ายังได้แค่ Android อยู่ซึ่งมี Android เจ็ดสิบล้านเบอร์แล้วก็ Apple อีกห้าสิบล้านซึ่งตอนนี้ทางกสทช.ก็ติดต่อในเรื่องของ Apple ว่าให้สามารถรับข้อความได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็คือขยายเบอร์ให้ให้เพิ่มมากขึ้นอยู่นะคะเอ่อสรุปก็คือเอาใหม่เรียงทีละข้อนะข้อแรกนะคะเปลี่ยนแปลงระบบ เอส โอ พี ส่งข้อความได้เลยจากที่รับข้อมูลจากกรมอุตุโดยที่ปภ.ไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ข้อความซึ่งจะใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงซึ่งต้องเป็นข้อความที่กระชับถูกต้องเข้าใจง่ายอันที่สองนะคะระหว่างรอ cell broadcast ระระบบเต็มให้ใช้เป็นระบบ Virtual Cell Broadcast ก่อนหรือเรียกว่า ซี บี อี นะคะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ใช้ไปก่อนที่จะกรกฎานะคะ แล้วก็เฉพาะ Android ในจำนวน เจ็ดสิบ ล้านเลขหมาย จากปภส่งตรงไปที่ Operator ได้เลยนะคะ ส่วนในระบบ iOS จำนวน ห้าสิบ ล้านเลขหมาย ให้ใช้การส่ง เอส เอ็ม เอส ไปก่อน โดยที่ให้ทางปภส่งตรงไปที่ Operator ได้เลยก็คือเอ่อปภส่งตรงไปที่เครือข่ายนะคะ แล้วก็ กระจายสู่เบอร์ประชาชนได้เลยนะคะ โดยที่ทาง ดี อี และกสทช.นะคะ จะเร่งเจรจากับทางเอ่อ iOS นะคะ เพื่อเร่งให้สามารถใช้ระบบ Virtual Cell Broadcast ได้ชั่วคราวนะคะ ทั้งหมดนี้จะสามารถใช้ได้ทันทีก่อนที่ระบบ Cell Broadcast เต็มรูปแบบจริงจะสามารถใช้ได้ช่วงเดือนกรกฎาคม ซึ่งในขณะนี้ขอเรียนว่าระบบเตือนภัย เอส เอ็ม เอส หรือ Cell Broadcast เป็นเพียงวิธีการหนึ่งเท่านั้นนะคะ ในการแจ้งเตือนภัย แต่รัฐบาลก็จะมีการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนด้วยผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook แล้วก็โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจอย่างที่เคยได้สื่อสารไปแล้ว ช่วงช่วงวันที่เกิดแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็จะมีแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ซึ่งทางปภ.จะส่งให้กับทางสื่อหลักอีกครั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ให้กรมประชาสัมพันธ์ก็คือเป็นการประชาสัมพันธ์เบื้องต้นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอส เอ็ม เอส เมื่อกี้ที่คุยกันทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นในการแจ้งเตือน Cell Broadcast มาดียังไง ก็คือว่าจะสามารถกระจายทุกเลขหมายได้รวดเร็ว แล้วเมื่อกี้ที่ลองเนี่ยคือจะมีเสียงเตือนขึ้นเหมือนเวลาเอ่อถ้าเบอร์ที่ต่างประเทศเนี่ยค่ะ เขาจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมพายุเข้าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีเสียงดังขึ้นมาในโทรศัพท์เลย ไม่ว่าโทรศัพท์ของท่านจะปิดเสียงอยู่หรือไม่ มันก็จะดังเตือนเป็น alert เตือนขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เอาไว้เตือนในเรื่องของเรื่องสำคัญ เช่นแผ่นดินไหวหรือเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นค่ะ
หน้าก็ไม่ได้งานก็เสีย หนึ่ง นายกลงพื้นที่ตรวจหน้างานตึกถล่มอีกครั้ง เพราะนานาชาติมีการส่งทีมช่วยเหลือค้นหาเข้ามาทั้งสหรัฐฝรั่งเศสและอิสราเอล ทำให้นายกอยากได้หน้าออกสื่อใช่หรือไม่ สอง การค้นหาผู้รอดชีวิตทุกนาทีมีค่าเวลาใกล้จะหมด เจ้าหน้าที่ต้องการความเงียบเพื่อค้นหาสัญญาณชีพผู้รอดชีวิต แต่นายกอยากได้หน้าจึงเป็นที่มาให้รองผู้ว่ากทมเชิญออกจากพื้นที่ใช่หรือไม่ สาม เพราะการไม่วางแผนและไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าทำให้การแต่งกายมา ดูไม่เหมาะสมคนวิจารณ์ขลม เพราะนายกอยากได้หน้าใช่หรือไม่ งานนี้นายกได้ไม่คุ้มเสียหน้าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการช่วยเหลือ แถมโดนวิจารณ์ขมเรื่องการแต่งกายอีก คุณว่าจริงไหมครับ
ที่ผู้ว่าโดนรองผู้ว่ากทมเขาเอ็ดออกมาบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วเออกระเลิกเกิดกอยกันขนาดนี้เนี่ยณเวลานี้เขากำลังกับกับจัดการแก้ไขปัญหากำลังเงี่ยหูฟังเสียงที่จะต้องดังมาจากพื้นดินเพื่อที่จะช่วยชีวิตนาทีต่อนาทีอยู่แต่ปรากฏว่ายกขยงกันไปขนาดนั้นเขาจะทำงานกันยังไงนายกกลับเลย ไปเดินสเปะสปะชี้นั่นชี้นี่อึกกระทึกคึกโครม ทำงานอะไรก็ไม่ได้เรื่อง วอลลุ่มที่ควรจะตั้งที่ทำเนียบรัฐบาลควรจะประชุมครม.อย่างเร่งด่วนวันอาทิตย์ศึกไม่ประชุม ตอนนี้เขากำลังจับตามองว่า เรื่องเร่งด่วนที่จะเข้าสภาในวันพุธที่จะถึงนี้ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติแห่งชาติการเตือนภัยแผ่นดินไหวหรือว่าจะเป็นเรื่องบ่อนคาสิโนของพ่อง
คอมเมนต์นี้นะคะ ใครจะรู้ครับภัยธรรมชาติได้แต่แซะนายกไปวันๆ นายกก็สั่งการไปอยู่ แล้วมึงจะให้ตอบไง ลองเป็นเองเลย ตอบ ภาษามึงเลยนะ ถ้ากูเป็นเองได้ กูเป็นเองไปแล้ว ถ้ากูเป็นนายก เมื่อเกิดเหตุที่กูไม่เคยรู้เรื่องมาก่อน iPad ในมือกูก็มี กูก็จะรีบหาความรู้เลย เกิดแผ่นดินไหว ประชาชนควรจะปฏิบัติตัวยังไง เพราะว่าเวลาสื่อเอาไมค์มาจ่อปากถามกูอ่ะ กูจะได้ไม่ตอบอะไรโง่ๆออกไป เพราะกูคือผู้นำ กูไม่ใช่ประชาชนไง กูจะต้องมีความรู้ในหัวสมอง ไม่ใช่มีความรู้แค่เรื่องผัวคนใต้ มึงเข้าใจยัง แล้วหลังจากนั้นกูก็จะเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสั่งการคนที่จะรับผิดชอบในแต่ละจุด เอส เอ็ม เอส ใครรับผิดชอบการแจ้งเตือนประชาชน จุดเกิดเหตุตึกถล่มใครจะรับผิดชอบ ใครจะเป็น center ในการดูแลสั่งการ นี่คือต่างนี่ต่างหากคือสิ่งที่ตูกูต้องการสื่อ กูไม่ได้บอกว่านายกจะต้องตรัสรู้เรื่องของภัยธรรมชาติได้ เนี่ยก็เป็นกันซะอย่างเงี้ย ถึงเลือกผู้นำแบบนี้ไง
เกิดอะไรขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะปรากฏว่าเขาก็มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็น ค่ายโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นกสทช.ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งประชุมได้บทสรุปว่า นะฮะนอกจาก เอส เอ็ม เอส แล้วก็จะใช้สื่ออื่นๆนะครับในการประชาสัมพันธ์ นะครับเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่เกิดขึ้น ในขณะที่อุ๊งอิ๊งก็พูดบอกว่าถ้าไม่สามารถจับทุจริต นะครับเรื่องของ การก่อสร้างตึกสตง.ได้ประเทศไทยก็คงจะอยู่ยาก เรื่อง เหตุการณ์นะตึกสตง.นะก็มีคนไปยื่นหนังสือนะครับว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นนะเรียกร้องเงินถึงหนึ่งร้อยล้านบาท ในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นบริษัทจีนซึ่งเคยถูกคว่ำบาตรจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่สมัยปี สองพันยี่สิบ เป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด ของบริษัท ที่สหรัฐอเมริกาทำการคว่ำบาตร และขึ้นบัญชีดำเพราะไปแข่งขันทางการค้า กับสหรัฐอเมริกานะครับทำให้สหรัฐอเมริกาก็คว่ำบาตรไม่ให้ไปลงทุนในประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับจีนก็ใช้วิธีการขยายการขยายธุรกิจ ในการไปลงทุนแล้วก็มาลงทุนในประเทศไทย เพิ่มมากขึ้น นะครับปรากฏการณ์ที่สำคัญจนถึงขณะนี้ทางจีนก็มีการเคลื่อนไหวนะครับโดยสถานทูตจีนก็พร้อมจะทำการสอบสวนเรื่องนี้ส่วนสหรัฐอเมริกาคู่ปรับของจีนก็มีการส่งหน่วยรบพิเศษ มาทำการพิสูจน์ทราบและทำการช่วยเหลือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องเหตุการณ์ที่ผมเคยเรียนไว้เวลาเกิดอุทกภัย เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวไม่ว่าจะเป็นสึนามิ ที่ผ่านมารัฐบาลก็โอ้โห ลำบาก เถียงกันที่ผ่านมาเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ใครส่งก่อนใครส่งหลังทำไมไม่ส่งต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนแล้ว นะฮะวิธีการป้องกันเนี่ยง่ายมากเลย นะฮะ หนึ่งสื่อหลัก นะโดยใช้ศูนย์กลางรวมการเฉพาะกิจ อย่างสถานีโทรทัศน์ กรมประชาสัมพันธ์หรือไทย ที บี เอส นะฮะนั่นคือประการแรกเลย นะครับสอง วิทยุ นะฮะสามแอปพลิเคชันต่างๆสี่ค่อย เอส เอ็ม เอส นะฮะแล้วก็มีวิทยุสมัครเล่นแล้วมีเยอะแยะไปหมด แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า วันนี้ก็เพิ่งมาตื่นตัวว่าเอาจะใช้รวมการเฉพาะกิจ ออกออกทันทีด่วนๆเวลาเกิดเหตุ ผมเรียนไว้ก่อนหน้านั้นแล้วไง มาเถียง เอส เอฟ เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม ใช้เวลาเดินทางนานนะฮะผมทำสื่อมาก่อน ผ่าน เอส เอ็ม เอส เวลาส่งข้อความไปทีเนี่ยนะฮะหนึ่งแสนข้อความโอ้โหบางทีใช้เวลาครึ่งชั่วโมงมันอยู่ไม่หมดเลย นะทำให้ต้องหยุด ทำข่าวในรูปแบบดังกล่าวเพราะไม่ค่อยได้ผลช้า นะปัจจุบันยังเหลือไม่กี่เจ้าแล้วที่ทำ ช้าแล้วก็ล้าสมัย นะครับกว่าจะส่งไปถึงและประกอบกับ ระบบโทรศัพท์มือถือของไทยนะฮะ ยังคงเจอปัญหาได้พุชได้ทีละ สองแสน หมายเลขเลย สองแสน หมายเลข สองแสน หมายหนึ่งถึง สองแสน หมายเลขใช้เวลาสิบห้านาที หลังอย่างนั้นถึงสามล้านใส่ข้อมูลไปทีละสามล้านแล้วก็สุ่มกระจายไปเนี่ย ใช้เวลาเดินทางถึงสี่ชั่วโมง นะนั่นหมายความว่ามันเป็นสื่อที่ช้าละ ตอนนี้มันสามารถทำแอปพลิเคชันมันมีแอปพลิเคชันแผ่นวงแผ่นวันมันมีหมดแล้วเดี๋ยวนี้ยุคสมัยเนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อน มีมานานนานแล้ว นะครับแต่สื่อหลักที่ต้องมีวิทยุโทรทัศน์ นะฮะแล้วก็สื่อนิวมีเดีย นะก็เอามาใช้ก็แค่นี้เองไม่เห็นมีอะไรยากเลยแต่เพิ่งมารู้ตัว มารู้ตัวหลังจากอะไรเกิดเหตุไปแล้วหนึ่งอาทิตย์เพิ่งมีการประชุมกันก็มีการสรุป มันสะท้อนอะไรสะท้อนภาวะผู้นำยิ่งสร้างความเชื่อมั่นน้อยลงเหตุการณ์แบบนี้ เคยเกิดขึ้นมาสมัยเหตุการณ์สึนามิสมัยยุคทักษิณชินวัตรเหตุการณ์แบบนี้ เกิดลักษณะเดียวกันเกิดที่ไหนฮะในช่วงเวลาไหนเกิดขึ้นในสมัยน้ำท่วมกรุงเทพมหานครเห็นไหมฮะ สองตระกูลละ สองคนละตระกูลเดียวกัน ยุคนี้ก็เกิดขึ้นอีกอุ้งอิงก็ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกน้ำท่วม นะในภาคเหนือก็เป็นลักษณะเดียวกัน นะการเตือนภัยก็ช้านะครับคนก็โวยวายเหมือนกันนะครับ มา เหตุการณ์ไฟป่าไฟไหม้ การเตือนภัยก็น้อยมาคราวนี้อีกเห็นไหมมันไม่ใช่ครั้งแรกอะแล้วไล่ อดีตจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็มาอีกรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นไหมสามเหตุการณ์สามคน นะครับการเตรียมพร้อม ที่เกิดขึ้นมันมีกระบวนการการเตรียมพร้อมอยู่แล้วแต่มันขาดอะไรขาดภาวะผู้นำไม่เข้าใจการบริหารในเชิงวิกฤตซึ่งจริงๆแล้วมันต้องเรียนยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงที่ผมเคยเรียนตลอดและผมเคยพูดไปตั้งอาทิตย์แรกๆแล้วที่เกิดเหตุเขาไปยุ่งอะไรกับ เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส มันช้ามันต้องไปเรื่องของ สื่อหลักรวมการเฉพาะกิจ สื่อของรัฐบิลอไปโทษกสทชโทษนั้นไม่โทษไม่ได้มันเป็นเรื่องของรัฐบาลที่ ขาด vision หรือวิสัยทัศน์ นะครับกรมประชาสัมพันธ์ก็มีก็ใช้ให้เป็นวิทยุประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์เยอะแยะวิทยุชุมชนทั่วประเทศขึ้นตรงกับกรมประชาสัมพันธ์หมด เขาไม่ใช้เห็นไหมตอนนี้หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็กลับมาใช้อย่างที่ผมว่า สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นภาวะผู้นำนะฮะที่เกิดขึ้นหุ้นส่วนก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแด น
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา